ออกมาใหม่ๆ แล้วขับแล้วไม่มีความสุขเลยค่อนข้างโคลงมากนะครับแนะนำเป็นโช้คอัพตระกูล Fox ให้นะครับนุ่มๆสบายๆนุ่มแบบไม่ไม่กระด้างนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมเฮียป้อจันทบุรี Thaiyangyont อีกเช่นเคยครับ อี พี นี้ก็จะมารีวิวรถตัว Everest นะครับซึ่งเป็นตัว Wildtrak ตัว Next Gen นะครับตัว Bi-Turbo คันนี้ท่านเจ้าของรถก็เป็น เอฟ ซี Thaiyangyont มานะครับคันนี้ก็มาปรึกษากับผมว่าออกมาใหม่ๆ แล้วขับแล้วไม่มีความสุขเลยค่อนข้างโคลงมากนะครับแนะนำเป็นโช้คอัพตระกูล Fox ให้นะครับตัว Performance สองจุดศูนย์ นะครับรุ่นนี้จะมาพร้อม Coil Spring มาเป็น Full Set เลยหลังจากติดตั้งแล้วเนี่ยได้ feeling ที่ค่อนข้างนุ่มๆสบายๆนุ่มแบบไม่ไม่กระด้างนะครับในรถตัวนี้จะนั่งดีมากเพราะว่าการเซตค่าวาล์วจากโรงงานประกอบมาเลยเนี่ยดีไม่ไม่ต้องไปรีวาล์วใหม่ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่อยากจะรีวิวให้ เอฟ ซี Thaiyangyont แล้วก็ท่านเจ้าของรถยนต์ที่ใช้รถตระกูล Ford เนี่ยได้รับชมกันนะครับท่านใดถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณและลาไปก่อนสวัสดีครับ